สวัสดีค่ะท่านผู้ชมคะวันนี้วันเสาร์ที่ 18 นะคะ มกราคม 2568 นะคะ เดี๋ยววันนี้นะคะ ใครโชคดีบ้างนะคะ มาคุยกันได้เลยนะคะ ตามต่อ 1 กุมภาพันธ์ 2568 นะคะ 779 23 ใครโชคดีบ้างนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ใครที่โชคดีนะคะ แอดขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ ส่วนใครที่ผิดหวังนะคะ ไม่ต้องเสียใจนะคะ มาตามกันต่อในคลิปนี้ได้เลยนะคะ วันที่ 1 กุมภาพันธ์ 2568 นะคะ ยังไงก็ยังรอเราอยู่นะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ ตัวเลขนะคะ ใครที่ ตัวเลขที่ เข้าใช่ไหมคะ 779 แล้วก็ 23 นะคะ ใครที่โชคดีนะคะ ก็มีหลายคนนะคะ โทรมาหาแอดอยู่นะคะเนาะแต่ว่าคลิปนี้นะคะ เราจะมาดูกันว่าสำนักไหนเข้าบ้างนะคะเนาะ แอดก็ต้องขอขอบคุณนะคะ FC แล้วก็คุณพ่อคุณแม่นะคะ ทุกคนเลยนะคะที่ติดตามทิพย์นาคานะคะ เป็นกำลังใจให้ทิพย์นาคานะคะ ถึงจะเป็นช่องเล็กๆนะคะ อีกหน่อยก็ต้องเจริญเติบโตนะคะเนาะก็อยู่ที่คุณพ่อคุณแม่และก็ FC ทุกๆคนนะคะ ให้การสนับสนุนทิพย์นาคานะคะ และก็เป็นกำลังใจให้ทิพย์นาคานะคะ เพื่อที่จะได้หาคลิปดีๆ เด็ดๆ มาให้กับท่านผู้ชมนะคะเนาะตัวเลขที่ไหนดีๆ เด็ดๆ แอดก็จะไปหาเอามาให้นะคะ ท่านไม่ต้องออกไปให้เหนื่อยนะคะ รอรับชมรับฟังอยู่ที่บ้านได้เลยนะคะ แค่กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ทิพย์นาคานะคะ ก็ขอบพระคุณมากๆแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาดูสำนักแรกเลยนะคะว่า เป็นยังไงบ้างของอาจารย์เซียนขานะคะ อาจารย์ให้มานะคะ11957นะคะ ดูสิคะว่าเลข1กับเลข9เลข1กับเลข7นะคะ เป็นตัวเดียวกันนะคะ เห็นไหมคะว่า119นะคะ บางคนก็มีโชคนะคะ เพราะว่าบางคนก็ไปซื้อ779เพราะฉะนั้นนะคะ เราก็เอาไว้ คราวหน้านะคะ ถ้าเกิดแบบนี้มีตัวเลขแบบนี้นะคะ แล้วก็เป็นบทเรียนเนาะเราจะได้รู้ว่าอ๋อ119ดูสิคะถ้าเราแปลงเป็น779นะคะ เราก็จะได้3ตัวดูสิ319ด้วยค่ะก็เป็น379เพราะฉะนั้นนะคะ ตัวเลขนะคะของอาจารย์เซียนขานะคะ เกือบแตก3ตัวนะคะท่านผู้ชม นี่คือ9741แล้วก็แปลงให้ แยกให้เป็น741 41 71 74ดูสิคะทิพนาคาฝันนะคะเนาะก็ได้6ตัวนะคะ แต่จำได้แค่4ตัวหลังนะคะ ก็เลยมาแยกให้นะคะ ก็มี9779 7 9779นะคะ ก็แตกไป2ตัวนะคะเนาะก็ขอแสดงความยินดีกับ คุณพ่อคุณแม่แล้วก็เพื่อนๆทุกคน FC ด้วยนะคะที่โชคดีเนาะ เดี๋ยวเรามาดูสำนักต่อไปเลยนะคะเอาของทิพย์นะคะถ้าฝันนะคะจะมาเล่าสู่กันฟังปู่ธุดงค์เมืองพลนะคะให้มาแค่2ชุดเองนะคะ134แล้วก็97นะคะ แล้วก็แอดก็เลยมาแยกให้เป็น13 34แล้วก็41นะคะ ของปู่ธุดงค์เมืองพลนะคะเข้าเต็มๆเลยนะคะเนาะเดี๋ยวเรามาตามกันต่อนะคะปู่ธุดงค์เมืองพลนะคะถ้าได้มาแล้วแอดจะรีบเอามาลงให้ทันทีเลยนะคะตอนนี้นะคะเนาะก็ เข้ามาแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามารอดู รอลุ้นกันนะคะว่า1 กุมภานะคะถ้าได้มาแอดจะรีบเอามาลงให้ทันทีเลยนะคะ แอดก็ต้องกราบขอบพระคุณนะคะท่านอาจารย์ทุกท่านเลยนะคะที่แบ่งปันแนวทางให้ทิพย์นาคานะคะเป็นสะพานบุญนะคะมาแบ่งปันให้กับ FC ทุกๆคนคุณพ่อคุณแม่เพื่อนๆนะคะที่ติดตามทิพย์นาคานะคะแอดต้องกราบขอบพระคุณอาจารย์ทุกท่านที่แบ่งปันนะคะขอบคุณมากค่ะ แอดก็ขอให้ FC แล้วก็ท่านผู้ชมทุกคนเลยนะคะที่ติดตามทิพย์นาคานะคะมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะอย่าเจ็บอย่าไข้นะคะมีแต่รวยๆเฮงๆหมานๆตลอดปีและก็ตลอดไปนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะแอดก็มีตัวเลขนะคะของสำนักแต่ละสำนักมาฝากท่านผู้ชมเนาะมา ดูว่าใครโชคดีบ้างใช่ไหมคะสำหรับคลิปนี้นะคะแอดก็มีตัวเลขมาฝากเพียงเท่านี้ขอให้ ร่ำรวยเฮงๆหมานๆกันทุกคนเลยนะคะเดี๋ยวถ้าเกิดแอดมีตัวเลขแอดจะรีบเอามาลงทันทีเลยนะคะเดี๋ยวคลิปต่อไปมารอชมกันเลยนะคะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ